สื่อการเรียนรู้ การจัดประสบการณ์ ระดับชั้นปฐมวัย ชั้นอนุบาลปีที่ 2 จัดทำโดย นางสาวบงกช รัศมีธนาวงศ์ อำนวยการโดย นางสาวนวลอนงค์วงเพชร ผู้อำนวยการสถานศึกษา นายพุชิศักดิ์รุ่งวัฒนชัย รองผู้อำนวยการฝ่ายบริหารวิชาการ โรงเรียนวัดแพรกษา สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสมุทรปราการเขต 1 สวัสดี สวัสดี วันนี้เรามาพบกัน เธอและฉันพบกัน สวัสดี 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 วันนี้เรามาพบกัน เธอและฉันพบกัน สวัสดี กลับมาพบกับคุณครูเพลงอีกแล้วนะคะ แต่ก่อนอื่นเจอหน้ากันต้องทำยังไงก่อนคะเด็กๆ ต้องสวัสดีใช่ไหมคะ เด็กๆพนมมือขึ้นสวยๆแบบนี้เลย เอาไว้ที่หน้าอกของตัวเองนะคะ แล้วสวัสดีคุณครูพร้อมกันนะคะ 1 2 3 สวัสดีค่ะ เก่งมากๆเลย วันนี้นะคะ มาพบกับคุณครูเพลงอีกแล้ว เราจะไปเรียนรู้เรื่องอะไรกัน เด็กๆอยากรู้ไหมคะ อยากรู้แล้วใช่ไหมล่ะ แล้วพร้อมหรือยังเอ่ย ถ้าพร้อมแล้วยกมือขึ้นสูงๆเลย ถ้าพร้อมแล้วก็ไปกันเลย วันนี้เรามารู้จักตัวเลขและการนับจำนวนกันค่ะ แต่ก่อนอื่นที่เราจะไปเรียนรู้กันนะคะ เราไปฟังเพลงเพราะๆกันค่ะ แต่ถ้าเด็กๆคนไหนร้องตามได้ ร้องตามคุณครูเพลงไปพร้อมๆกันนะคะ 1 2 3 4 1 2 3 4 5 6 7 5 6 7 มีทั้ง8และ9 10 มีทั้ง8และ9 10 นับอีกที นับอีกที 1 2 3 4 1 2 3 4 5 and 6 5 and 6 7 8 and 9 10 7 8 and 9 10 Count again, count again. 1 2 3 4 1 2 3 4 5 6 7 5 6 7 มีทั้ง8และ9 10 มีทั้ง8และ9 10 จำให้ดี จำให้ดี ว้าว ใครร้องตามครูเพลงบ้างคะ เยี่ยมมากๆเลยล่ะค่ะ เอาล่ะ งั้นเราไปเรียนรู้ตัวเลขกันค่ะเด็กๆ นี่ ตัวเลขนี้เด็กๆจำได้ไหมคะว่าคือตัวเลขอะไร เลขหนึ่งเก่งมากๆเลย คุณพ่อคุณแม่พาเด็กๆอ่านไปพร้อมๆครูเพลงนะคะ เลขหนึ่งในภาษาไทยอ่านว่า 1 เด็กๆลองอ่านนะคะ 1 ส่วนในภาษาอังกฤษอ่านว่า one one เก่งมากเลย เรามานับจำนวน 1 จำนวนกันนะคะ คุณครูเพลงมีแอปเปิ้ล1ผล 1 นี่ไงแอปเปิ้ล1ผลของคุณครูเพลง ต่อไปเลขอะไรคะเด็กๆ เลข2 เก่งมากเลย เลข2 ภาษาไทยอ่านว่า 2 2 ในภาษาอังกฤษอ่านว่า two two เยี่ยมมากเลยค่ะ เรามานับจำนวน 2 จำนวนกันนะคะ เด็กๆมีตุ๊กตา 2 ตัว 1 2 ชื่นชมเด็กๆที่ออกเสียงตามนะคะ มาอีกแล้ว ตัวนี้ตัวเลขอะไรคะเด็กๆ เลข 3 เก่งมากๆเลย เลข 3 ภาษาไทยอ่านว่า 3 3 ภาษาอังกฤษอ่านว่า three three เก่งมากค่ะ เรามานับจำนวน 3 จำนวนกันนะคะ คุณพ่อเลี้ยงหมา 3 ตัว 1 2 3 มาดูเลขต่อไปกันค่ะ นี่เลขอะไรเอ่ยเด็กๆ เลขอะไรนะคะ เลข 4 เลข 4 ภาษาไทยอ่านว่า 4 4 ภาษาอังกฤษอ่านว่า four four เยี่ยมมากเลยค่ะ เรามานับจำนวน 4 จำนวนกันนะคะ วันนี้คุณครูเพลงกินขนมปังไป 4 ชิ้น ช่วยกันนับนะคะเด็กๆ 1 2 3 4 เยี่ยมมากเลย ตัวเลขต่อไปค่ะ เลขอะไรนะ เลข 5 ถูกต้องแล้วล่ะค่ะ เลข 5 ภาษาไทยอ่านว่า 5 5 ภาษาอังกฤษอ่านว่า five five เก่งมากค่ะ เรามานับจำนวน 5 จำนวนกันนะคะ คุณแม่เลี้ยงแมว 5 ตัว มาช่วยกันนับกันนะคะว่าครบ 5 ตัวไหม 1 2 3 4 5 ยอดเยี่ยมเลย มาดูตัวเลขต่อไปกันค่ะตึดึง เลขอะไรคะเด็กๆ เลข 6 เก่งมากเลยค่ะ เลข 6 ภาษาไทยออกเสียงว่า 6 6 ภาษาอังกฤษออกเสียงว่า six six เยี่ยมมากเลยล่ะค่ะ เรามานับจำนวน 6 จำนวนกันนะคะ เด็กๆมีหมวก 6 ใบ 1 2 3 4 5 6 เก่งมากค่ะ ตัวเลขต่อไป เลขอะไรเอ่ย ขาเอียงๆแบบนี้ เลข 7 เก่งมากเลยล่ะค่ะ เลข 7 ภาษาไทยออกเสียงว่า 7 7 ภาษาอังกฤษออกเสียงว่า seven seven เยี่ยมมากเลย ออกเสียงตามกันทุกคำเลยนะคะเด็กๆ เรามานับจำนวน 7 จำนวนกันค่ะ ในตู้เย็นมีขวดน้ำ 7 ขวด เรามานับกันนะคะ 1 2 3 4 5 6 7 เยี่ยมมากเลย ตัวเลขต่อไปค่ะ เลขอะไรนะเด็กๆจำได้ไหมคะ เลข 8 นั่นเอง เลข 8 ภาษาไทยออกเสียงว่า 8 8 ภาษาอังกฤษออกเสียงว่า eight eight เรามานับจำนวน 8 จำนวนกันนะคะเด็กๆ คุณตาเลี้ยงไก่ 8 ตัว มาช่วยกันนับนะคะ 1 2 3 4 5 6 7 8 ครบหรือยังคะ ครบแล้วเก่งมากเลย เรามาดูตัวเลขต่อไปค่ะ ตัวเลขอะไรคะ เลข 9 เยี่ยมมากเลยค่ะ 9 ภาษาไทยออกเสียงว่า 9 9 ภาษาอังกฤษออกเสียงว่า nine nine เยี่ยมมากเลย เรามานับจำนวน 9 จำนวนกันนะคะ ในกล่องดินสอมีดินสอ 9 แท่ง ช่วยกันนับนะคะ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 เก่งมากเลย มาดูตัวเลขต่อไปค่ะ อุ๊ย ตัวเลขนี้มี 2 ตัวด้วยล่ะค่ะเด็กๆ เลขอะไรนะ มีเลข 1 กับเลข 0 ก็คือเลข 10 นั่นเองล่ะค่ะ 10 ภาษาไทยออกเสียงว่า 10 10 ภาษาอังกฤษออกเสียงว่า ten ten เก่งมากค่ะ ชื่นชมเด็กๆที่ออกเสียงตามกันทุกคำนะคะ เรามานับจำนวน 10 จำนวนกันค่ะ ในห้องเรียนมีกระเป๋าทั้งหมด 10 ใบ ช่วยกันนับนะคะ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 เก่งมากๆเลยล่ะค่ะ เราเรียนรู้จักจำนวน 1 ถึง 10 ไปกันแล้ว แถมเด็กๆยังได้รู้จักคำศัพท์ภาษาอังกฤษด้วยใช่ไหมล่ะคะ คราวนี้คุณครูเพลงมีเกมมาให้เล่นด้วยล่ะ เด็กๆพร้อมกันหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วก็ไปกันเลย เอาละค่ะเด็กๆ เรามานับจำนวนแล้วเลือกคำตอบที่ถูกต้องกันค่ะ เกมนี้นะคะ คุณครูเพลงจะให้เด็กๆดูภาพที่คุณครูเพลงเลือกมาให้แล้ว แต่ว่ามีโจทย์กำหนดค่ะ ว่าเด็กๆจะต้องนับจำนวนตามโจทย์ที่คุณครูเพลงกำหนด แล้วก็เลือกตัวเลขให้ถูกต้องนะคะ เด็กๆพร้อมแล้วไปกันเลยค่ะ ข้อแรกค่ะคำถามของคุณครูเพลงก็คือ มีกล่องนมทั้งหมดกี่กล่อง เด็กๆสังเกตดีๆนะคะ เลือกนับเฉพาะกล่องนมนะ ภาพอย่างอื่นไม่ต้องนับนะคะเด็กๆ เรามานับไปพร้อมๆกันนะคะ 1 2 3 4 5 6 มีทั้งหมด 6 กล่องใช่ไหมคะ แล้วเลข 6 เนี่ย คือตัวนี้ หรือว่าตัวนี้คะเด็กๆ เด็กๆลองเลือกดูนะคะ คุณครูเพลงให้เวลา 3 วินาที 1 2 3 เฉลย เลข 6 ก็คือตัวนี้ค่ะ ใครตอบถูกบ้างคะ ปรบมือให้ตัวเองด้วยค่ะ ข้อต่อไป โจทย์ของครูเพลงก็คือ มีกระต่ายทั้งหมดกี่ตัว เด็กๆมองดูภาพ เลือกนับเฉพาะกระต่ายนะคะ เรามานับไปด้วยกันเลยค่ะ 1 2 3 4 5 6 7 8 มีกระต่ายทั้งหมด 8 ตัว แล้วเลข 8 คือเลขนี้ หรือว่าเลขนี้คะ ให้เวลาเด็กๆเลือก 3 วินาที 1 2 3 เฉลย เลข 8 ก็คือเลขนี้นั่นเองค่ะ ใครตอบถูกปรบมือให้ตัวเองด้วยนะ เย้ ข้อสุดท้าย โจทย์ของคุณครูเพลงก็คือ มีแครอททั้งหมดกี่หัว เด็กๆเลือกนับเฉพาะรูปภาพแครอทนะคะ เรามานับไปด้วยกันเลยค่ะ 1 2 3 4 แล้วเลข 4 คือเลขไหนคะเด็กๆ เลขนี้ หรือว่าเลขนี้คะ คุณครูเพลงให้เวลาตอบ 3 วินาที 1 2 3 เลข 4 ก็คือเลขนี้ค่ะ เย้ ใครตอบถูก ปรบมือดังๆเลย เก่งมากเลยล่ะค่ะ เย้ เมื่อกี้ใครเล่นเกม ตอบคำถามกับคุณครูเพลง ถูกกันบ้างคะ โอ้โห หลายคนถูกทั้ง 3 ข้อเลยใช่ไหมคะ แต่ว่าบางคนอาจจะถูก 1 ข้อหรือ 2 ข้อไม่เป็นไร ครั้งหน้าคุณครูเพลงจะมีเกม แล้วก็ความรู้สนุกๆมาให้เด็กๆเล่นด้วยกันใหม่นะคะ ขอให้เด็กๆพยายามต่อไป แล้วก็ตั้งใจเรียนสิ่งที่คุณครูเพลงนำมาให้เด็กๆเรียนรู้กันนะคะ สำหรับวันนี้หมดเวลาลงแล้ว เรามาพบกันใหม่ครั้งหน้านะคะ คุณครูเพลงฝากไว้หนึ่งอย่างก็คือ อย่าลืมกด Subscribe ติดตามช่อง YouTube ของคุณครูเพลงด้วยนะคะ เวลามีคลิปใหม่ๆ เด็กๆจะได้เปิดดูก่อนใครเลย คุณครูเพลงสัญญาว่าเราจะมาพบกันบ่อยๆค่ะ แล้วพบกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
Two, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 5 and 6, 5 and 6, 7, 8 and 9, 10, 7, 8 and 9, 10. Count again, count again.